คะวันนี้เช้านี้เจอกับพี่ม่อนณัฐกานต์บุญสอนนะคะ และดิฉันอังสุมาบุญนาคผู้สื่อข่าวจาก Stock Review นะคะ
ค่ะทุกวันพฤหัสนะคะเราก็จะพยายามหาข้อมูล เรื่องราวของเล่าหุ้นนะคะในทุกเรื่องราวแต่วันนี้เผอิญพี่แบงค์คุณไพโรจน์ก็ไม่ว่างนะคะก็จะไปสัมภาษณ์พิเศษ แล้วก็คุณนุ้ยนภาพรก็ติดภารกิจด่วนนะคะ
ค่ะ ก็เหลือกันสองคน
เหลือกัน2คนวันนี้นะคะ ต้องติดตามพี่แหม่มดีๆเพราะว่าสัปดาห์ที่แล้วนักทุนจำได้ไหมคะว่าทางคุณแหม่มอังสุมานเองก็เอาหุ้นที่ขึ้นที่ยังไม่ขึ้นเลยตัวนั้นนะพี่จำได้เลยหุ้น CPN เรื่องราวของ CPN คุณแหม่มก็พูด น้ำไหลไฟดับก็ไม่ได้ มีเขาเรียกว่า bias เรื่องราวอะไรก็คุยเรื่องข่าวอย่างเดียว
หุ้นใสๆ
พอคุณแหม่มพูดเสร็จหุ้นก็ขึ้นเอาขึ้นเอาและวันนี้เรามาทายกันสิแล้วก็นั่งดูว่าหุ้นตัวที่คุณแหม่มพูดเนี่ยจะมีการขยับอะไรแบบไหนหรือเปล่า
ค่ะ
นะคะเพราะว่าเป็นหุ้นตัวใหญ่ตัวหนึ่งนะคะซึ่ง ต้องบอกได้ว่าเราก็ไม่ได้มีอิทธิพลใดๆกับหุ้นตัวไหนเพราะว่าเราไม่ได้มีเงินเป็นพันล้านหมื่นล้าน
ค่ะ
ที่จะดันหุ้นตัวไหนขึ้นหรือดันหุ้นตัวไหนลงนะคะนักลงทุนก็เดี๋ยวเราทำความเข้าใจกันก่อนนะคะเพราะพี่ม่อนเองก็เป็นแค่ ผู้ดำเนินรายการนะคะแล้วก็เป็นแค่ประชาชนคนธรรมดานะคะก็คือทำงานนะคะเอา แรงเหงื่อแลก แรงกายแลกตังค์นั่นเองนะคะ
ที่ใช้แรงใจด้วย
และแรงใจด้วยนะคะในการทำงานนะคะเพราะว่าชีวิตที่เติบโตมาได้ในทุกวันนี้ก็คือทำงาน3วันและ3วันเวลา <laughs> ออกรายการนั่นเองนะคะ
เสาร์อาทิตย์ก็เข้า
ก็ไม่ได้แบบนอนกินชิลๆสบายๆแล้วมีเงินเข้ามานะคะหรือนั่งเทรดหุ้นไม่ใช่นะนั่นไม่ใช่อาชีพของพวกเรานะคะอาชีพของพวกเราก็คือหาข้อมูลแล้วก็ทำอย่างไรก็ได้นะที่จะทำให้ข้อมูลที่นำเสนอออกไปเป็นข้อมูลที่ถูกต้องและเป็นประโยชน์มากที่สุดนี่คืออาชีพของพวกม่อนนะคะก็ต้องขออนุญาตทำความเข้าใจกันแต่ซื้อหุ้นนี่ก็ซื้อหลักพันหลักหมื่นเนี่ยหุ้นก็ไม่ได้ไปกล้าซื้อ <coughs> ที่ หลักแสนหลักล้านหุ้นกับเขานะคะเพราะไม่ใช่อาชีพของเรานะคะแต่เราก็ต้องทำมาหากินในเรื่องราวเหล่านี้ต้องพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆ
ค่ะ
ก็มีข้อมูลเดี๋ยวถ้ามีโอกาสเราจะเล่าข้อมูลให้กับนักลงทุนฟังว่าเป็นอย่างไรเพราะมีคนเข้าใจผิดว่าพี่ม่อนนะคะก็มาหากินหาอะไรกับนักลงทุนมาโดยตลอดคงไม่ใช่เนาะ เพราะว่าเราเป็นนักข่าวมาประมาณ20กว่าปีแล้วค่ะนักลงทุนค่ะเราก็พัฒนาการจากลูกจ้างนะคะจากลูกจ้างแล้วเราก็เป็นเจ้าของกิจการตอนนี้ก็มีลูกน้อง10คนนะคะแล้วก็มีบริษัทนะคะที่ต้องจ่ายค่าน้ำค่าไฟค่าห้องนะคะแต่ก็เราก็ทำงานเต็มที่นะคะนักลงทุนอ่ะเดี๋ยวเรื่องอะไรเดี๋ยวเล่าให้ฟัง <laughs> เราไปคุยเรื่องหุ้นอะไรคะพี่แหม่ม
วันนี้มาเสนอนะคะ หุ้นตัวหนึ่งนะคะ
โอ้โหท่าอย่างนี้คืออะไรคะ
โออิชิ
โออิชิทำไมเป็นโออิชิคะ
โออิชิเพราะว่า
อ่า
ดูแล้วท่าทางจะขึ้นนะคะ
<laughs>
ขึ้นในที่ไม่ได้เป็นนักวิเคราะห์นะคะแต่ว่าคาด
ค่ะ อืม
นะคะเดี๋ยวเรามาดูหุ้นใสๆตัวนี้กันนะคะสำหรับโออิชินะคะ
โออิชิ ค่ะ
หุ้นตัวนี้นะคะราคา IPO นะคะ19 บาทนะคะราคาพา2
ค่ะ
บาทเทรดวันแรกนะคะเมื่อวันที่ 25 สิงหาคม 47 นะคะมีเอเชียพลัสนะคะเป็นที่ปรึกษาทางการเงินนะคะแล้วเรามาดูผลประกอบการของเขานะคะ Q1 ที่ผ่านมาเนี่ยโต 11.46% นะคะแล้วก็ที่ 273 ล้านบาทปีก่อนนะคะเขามีกำไร
ค่ะ
245 ล้านบาทส่วน Q2 60 นะคะโตทะลุ 43% เขาดูเป็นงวด 9 เดือนพี่
ค่ะ
มาที่ 418 ล้านบาทนะคะปีก่อนมีกำไร
อืม
291 ล้านบาท
ค่ะ
ขณะที่ช่วง 6 เดือนแรกกำไรโต 29% มาที่ 691 ล้านบาทจากปีก่อนนะ
อืม
536 ล้านบาทหลังรายได้จากการขายเพิ่มขึ้นพร้อมจ่ายปันผลนะคะ1บาท10 สตางค์ต่อหุ้นและ XD นะคะ25 พฤษภาคมนี้นะคะแล้วก็กำหนดจ่ายเงิน 9 มิถุนายนนี้ มาดูทางด้าน ฟิลิปนะคะเขามองว่า
ค่ะ
หุ้นตัวนี้จะเป็นยังไงโดยนางสาวนารีนะคะอภิเสวตการผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการฝ่ายวิเคราะห์หลักทรัพย์บริษัทหลักทรัพย์ฟิลิปประเทศไทยนะคะกล่าวถึงโออิชินะคะว่าสาเหตุที่ราคาหุ้นโออิชินะคะปรับตัวเพิ่มขึ้นในช่วงนี้เนี่ยก็มองว่าน่าจะเป็นมาจากปัจจัยจากการประกาศผลประกอบการในไตรมาส
อืม
1ที่ผ่านมานะคะช่วงตุลาคมถึงธันวาคม 59 ที่ออกมาดีกว่าคาดนะคะราว
ค่ะ
10% ถึงแม้ว่ายอดขายเนี่ยจะไม่ค่อยเติบโตมากนักแต่อัตรากำไรขั้นต้นเนี่ยดีกว่าที่คาดนะคะ ส่วนแนวโน้มปีนี้นะคะสิ้นสุดกันยายนปี 60 เนี่ยเขาว่าจะมีการเติบโตต่อเนื่องมาจากกลุ่มเครื่องดื่มและอาหารโดยกลุ่มเครื่องดื่มเขามองว่ายังเติบโตนะคะได้จากกลุ่มสินค้าเดิมรวมถึงกลุ่มสินค้าใหม่นะที่ออกมาได้รับผลการตอบรับอย่างดีนะคะทำให้ยอดขายของบริษัทเนี่ยมีการเติบโตได้ขณะที่อุตสาหกรรมนะคะลดลง
ค่ะ
5.7% ส่วนกลุ่มร้านอาหารนะคะคาดว่ามีความท้าทายค่อนข้างสูงจากการแข่งขันที่มากขึ้นในอุตสาหกรรม
อืม
และฝ่ายวิจัยนะคะก็บอกว่ายอดขายเนี่ยจะเพิ่มขึ้น 15% ในปีนี้เมื่อเทียบกับช่วงเวลาเดียวกันกับปีก่อนที่มีแนวโน้มอัตรากำไรขั้นต้นนะคะหรือ
ค่ะ อืม
margin ที่คาดว่ายังอยู่ในทิศทางที่ดีจากการใช้กำลังการผลิตที่เพิ่มขึ้นนะคะ และมีการปรับกำไรสุทธินะคะเป็น 1,800 ล้านบาทหรือเพิ่มขึ้น 22% เมื่อเทียบกับช่วงเวลาเดียวกันของปีก่อน อย่างไรก็ตามนะคะฝ่ายวิจัยประเมินว่ามูลค่าตลาดชาเขียวพร้อมดื่มนะคะหรือ RTD นะคะ Ready to Drink นะคะสิ้นสุดกันยายนปี 59 อยู่ที่ 11,300 ล้านบาทลดลง 5.7% เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนนะคะแต่ถ้าหากเทียบผลการดำเนินงานเฉพาะของบริษัทพบว่ามีอัตราเติบโต 2.4% จากการได้ส่วนแบ่งการตลาดจากคู่แข่งที่เพิ่มขึ้นส่งผลให้ส่วนแบ่งการตลาดนั้นนะคะของบริษัทเพิ่มเป็น 43% จากเดิมนะคะอยู่ที่ 39.6% ในปีที่ผ่านมา ขณะที่ส่วนแบ่งการตลาดของคู่แข่งนะคะก็เหลือเพียง 41% จาก 1.5% โดยมองว่าจากการได้ส่วนแบ่งทางการตลาดนะคะของคู่แข่งที่เพิ่มขึ้น เป็นผลมาจากการเน้นสินค้าของบริษัทให้มีความแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้น ประกอบกับการออกสินค้าใหม่นะคะและเป็นที่ยอมรับของตลาด ให้ตัวของสินค้าของบริษัทได้รับผลตอบรับที่ดีนะคะ ส่วนแนวโน้มปีนี้นะคะ ผู้บริหารนะคะคาดมูลค่าตลาดนะคะของชาเขียวพร้อมดื่มนะคะ ยังติดลบ 1-2% นะคะเมื่อเปรียบเทียบกับช่วง ซับฟิลิปนะคะ แนะนำนะคะให้ทยอยซื้อหุ้นโออิชินะคะ และประเมินราคาพื้นฐานไว้ที่ 145 บาทค่ะ
อืมค่ะ
ส่วนโออิชินั้นนะคะเขามีบริษัทและทำอะไรบ้างเรามาดูกัน
อ่ะไปดูสิ
เขามีธุรกิจอาหารญี่ปุ่นนะ มีทั้งหมด 8 แบรนด์ด้วยกันนะคะ
อ๋อ
ก็มี
บุฟเฟ่บุฟเฟ่ใช่ปะ
ใช่ค่ะโออิชิแกรนด์นะคะ 1 สาขา โออิชิบุฟเฟ่นะคะ 18 สาขา ชาบูชิ 121 สาขา ในต่างประเทศนะคะ 3 สาขา
อืม
ในประเทศ 118 สาขา โออิชิราเมนนะคะ 52 สาขา โออิชิเดลิเวอร์นะคะ 6 สาขา นิคุย่า 18 สาขานะคะคาคาชิ
โอ้เยอะ
23 สาขา แล้วก็สแน็คช็อป 2 สาขา แล้วก็มีธุรกิจอาหารพร้อมปรุงและพร้อมทานที่เขาผลิตมาด้วยนะคะ
เออแล้วไปกินที่ไหนบ้างทั้งหมดที่พูดมาเคยไปกินไหม
โออิชิค่ะพี่โออิชิแกรนด์
เหรอ
สยามดิสมั้งนะนานมาแล้ว
อ๋อ ไม่เคยกินเหรอ
เคยกินพี่นานมาแล้วนานมากเลยอ่ะ
อ๋อค่ะค่ะ อืมพี่ม่อนเคยกินเอลชิแกรนสมัยก่อนโออิชิบุฟเฟ่แค่นั้นเองนะ
โออิชิราเมง
เออที่อื่นอร่อยไหม นักทุนเคยกินไหม
อร่อยไหมคะ
อืม
ลองส่งมาคุยกันนิดนึง
เออไม่เคยไปอ่ะ
มาดูทางด้านธุรกิจเครื่องดื่มนะคะ ก็มีชาเขียวนะคะ ต่างๆนะ ทั้งกรีนทีข้าวญี่ปุ่นรสดั้งเดิมนะฟุตโตะรสลิ้นจี่โอเฮิร์บ
หมดแหละ เออ เออ
ชาฟูซ่า black tea และอีกหลายๆรสที่เขาผลิตมานะคะกินกันไม่หวานไม่ไหว
เออ โอ้ ไม่ไหวอ่ะ
นะคะ แล้วทางด้าน มาดูของบริษัท คู่แข่งเปรียบเทียบกันบ้างนะคะ
ใช่
เราเปรียบเทียบกันทั้งโออิชินะคะและขออนุญาตทางอิชิตันด้วยนะคะ
อืม
มาดูทางอิชิตัน ปี 57 อิชิตันเขามีกำไร 1,078 ล้านบาท
อืม
นะคะ ปี 57 ปี 58 อิชิตันมีกำไร 813 ล้านบาท
ลดลง
ปี 59 อิชิตันมีกำไร 369 ล้านบาทนะคะ
โอ้ วูบเลย
ปี 60 ไตรมาสแรกอิชิตันลดลงลบ 75%
มันต่างกันกับโออิชิใช่ไหมเมื่อกี้แหม่มบอกว่าโออิชิกำไรต่อปีมันดีขึ้นกว่าใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ นี่นะคะ ใช่ค่ะ
ไหนอ่ะโออิชิอ่ะเปรียบเทียบสิ
เดี๋ยวนะคะ ตัวเลขเนี้ยเขาแสดงถึงความลดลง
ค่ะ
จะใช้ว่าถดถอยถดถอยก็ได้ของอิชิตันนะคะ โดยบริษัท
แต่ เออ
ให้เหตุผลว่าตลาดชาเนี่ยไม่เติบโต
เออ
และมีการแข่งขันทางราคาและคู่แข่งคนสำคัญของอิชิตันก็คือทางด้านโออิชินะคะ
อืม ค่ะอ่ะ
ส่วน
โออิชิผลประกอบการเทียบกัน
มาดูทางโออิชิ ปี 57 โออิชิมี525 ล้านบาท
อืม
ปี 58 712 ล้านบาท
ขึ้นอ่ะ
ปี 59 887ล้านบาทนะคะ
ยังขึ้นอยู่อ่ะ
ปีนี้ 6 เดือนแรก
60 เออ
รอบปีของโออิชิจบที่ 9 เดือนนะโออิชิมีกำไรเพิ่มขึ้น 29% จากปี 59
อิชิตันติดลบแต่โออิชิกำไรเพิ่ม
ขึ้นเขาอัพตลอดนะคะ
อ๋อเออเอออ่ะเปรียบเทียบกันอ่ะแล้วไงต่ออ่ะ
นะคะ ถ้าเห็นอย่างนี้นะคะ ก็มองทางด้านราคานี้โออิชิจะเป็นเจ้าได้เปรียบนะคะชนะใน
อืม
4 ปีที่ผ่านมาโออิชิเนี่ย
ค่ะ
กำลังบีบกำไรของอิชิตันลงไปเรื่อยๆนะคะอิชิตันต้องหันไปหาตลาดใหม่เช่นอินโดนีเซีย
อืม ค่ะ
ซึ่งในตอนนี้ตลาดนั้นก็ยังขาดทุนอยู่เหมือนเดิม และอิชิตันไปซื้อไบเล่นะคะ
อ๋อ
ก็ดูเหมือนจะมีปัญหากับแบรนด์นี้เช่นกัน
อ๋อค่ะ
ล่าสุดก็ออก T247 เครื่องดื่มชูกำลังพี่ม่อน
อ๋อ
ก็คงเอาใจช่วยอีกว่า
อืม
คนจะนิยมกับแบรนด์นี้หรือไม่นะคะ โดยมีพี่เจเป็นพรีเซนเตอร์ตัวนี้
อ่า โอเค
นะคะ
จะมีอะไรอีกคะ
ค่ะ ก็มาดูทางด้านราคาสูงสุดในรอบปีที่ผ่านมานะคะของ
ราคา อืม
OEC นะคะ
ค่ะ
สูงสุดอยู่ที่ 13 บาท 40 สตางค์ ต่ำสุดที่ 8 บาท 70 สตางค์นะคะ
จ้ะ อืม
นะก็อันนี้ผู้ชมก็แล้วแต่วิจารณญาณว่าจะใช้ตัวไหนทั้งอิชิตันหรือ
อืม
โออิชิ
ค่ะแล้วแหม่มดื่มอะไร
ตอนนี้ถึงโออิชิพี่
อ๋อ <laughs> ถ่ายแล้ว
จริง
เห็นกำไรเยอะละสิเลยดื่มโออิชิ
ๆ โออิชิ โออิชิ
แล้วแต่นะฮะก็ชาเขียวก็คงเหมือนกันแต่ว่า วิธีการนำเสนอกลยุทธ์เท่านั้นเองนะคะแล้วใครมีสายป่านที่ยาวแล้วแหละตอนนี้สู้กัน
ค่ะ ค่ะ
ทางด้านการตลาดนะคะเพราะว่าตอนนี้เองนะฮะใครที่การตลาดเจ๋งก็ชนะอย่างเช่นโคเรียนคิงนะฮะที่สามารถใช้การตลาด นะฮะจากราคาเป็นหมื่นเหลือแค่พันหลักพัน
เขาแถลงเมื่อวานว่ามัน
ที่เห็นนะฮะ
เกินจริงใช่ไหม
ก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะแต่ว่านักลงทุนเองหรือว่า ผู้บริโภคเองนะฮะก็จะต้องเขาเรียกว่าใช้วิจารณญาณนะเพราะว่าของดีของฟรีไม่มีในโลก
ค่ะ ใช่ใช่
นะฮะการทำของดีของฟรีไม่มีในโลกแต่ว่าทำอย่างไรให้มันสมเหตุสมผลนะคะ
ค่ะ
ให้มันได้แบบ นิดหนึ่งนะผู้เกี่ยวข้องมันได้ประโยชน์นะฮะทั้งผู้ซื้อผู้ขายนะฮะผู้ขายจะเอามาลดแลกแจกแถมก็ไกลอยู่
ค่ะ ใช่ใช่หนึ่ง
<laughs> อ่ะ ทีนี้ของพี่ม่อนเองนะฮะคุณแหม่มก็พูดถึงรายละเอียดแล้วว่าอิชิตันการเติบโตถดถอยแต่โออิชิการเติบโตยังเติบโตต่อเนื่อง
ค่ะ
มีส่วนหนึ่งนะฮะที่พี่ม่อนอยากจะคุยกับเทพคำนวณ ระหว่างโออิชิกับอิชิตัน
ค่ะ
อยากให้เทพคำนวณมาช่วย discuss กันนิดนึง
ค่ะ
ว่าดาวของโออิชิกับดาวของอิชิตัน ในรอบเดือนนี้เป็นอย่างไรนะคะเดี๋ยวเราไปคุยกับท่านเทพคำนวณนะคะสวัสดีค่ะคุณเทพคำนวณคะ
ครับสวัสดีครับพี่มอนแล้วก็น้องแหม่มครับผม
ค่ะ คุณแหม่มค่ะ อ่า
ตอนนี้พี่ม่อนใช้บริการบ่อยๆนะของเทพอะฮะ
ครับ ครับครับได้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 ครับช่วงนี้คือเรียกว่าเราอยู่ในช่วงของจังหวะที่เรียกว่า
<laughs> คำนวณมาให้หน่อย ค่ะ
ฟอร์มตกแล้วกันเก็บในหุ้นที่มันลงแรงๆนะครับเราก็มาตามอัปเดตข้อมูลอะไรเนี่ยให้กับนักลงทุนนะครับ
ค่ะ อ๋อค่ะ ค่ะ
เอาตัวไหนก่อนดี
โออิชิกับอิชิตัน
ขอโออิชิพี่
ว่าใครดวงดีกว่ากัน
โออิชิโอ้ยแหม่มเชียร์โออิชิใช่ไหมครับ
อ่า
เรา
นอกหน้า
นะครับเอาเดี๋ยวเอาดูงบเขาก่อนนะครับเฮ้ยเดี๋ยวหาว่าเราแม่งไร้สาระนะ
ค่ะค่ะ
อ่าได้
ครับ เอางบมาดูก่อนงบมาดูก่อนนะครับอันนี้คือ
<laughs> เอาพี่แหม่มเขาบอกงบไปแล้วเมื่อกี้ ปี 57 58 59
เดี๋ยวขอมาที่โน้ตบุ๊กเลยนะครับโน้ตบุ๊กนะครับโอเคนะครับอันนี้เป็นงบของ
ขอที่โน้ตบุ๊กเลยนะคะ โออิชิ
โออิชินะครับโออิชินะครับอย่างที่เราดูกันเมื่อสักครู่นี้ข่าวนะครับว่าแนวโน้มของผลการดำเนินงานเนี่ยดีไหมนะครับถ้าเราดูนะครับในช่วง6เดือนที่ผ่านมานะครับงบเขาจะปิดไม่เหมือนกับคนอื่นนะครับ
ค่ะ ค่ะ อืม
กำไรเนี่ยโดดเด่นนะครับโดดเด่นตรงที่ว่า ไม่ลงเยอะนะครับถอยเหมือนกันนะครับแต่ไม่ลงเยอะนะครับ
Net Profit 2017
ใช่ครับแล้วก็ถ้าเราดูนะครับกับอีกตัวหนึ่งนะครับอีกตัวหนึ่งที่เป็นคู่แข่งนะครับอันนี้จะเป็นตัวของ
3.6 Earning จ้า นักทุนเปรียบเทียบเนาะทางด้านพื้นฐาน
อิชิตันนะครับอิชิตันนะครับอิชิตันนะครับ
ค่ะ ค่ะ ดูงบนะคะ
ถ้าเราดูนะครับในตัวของกำไรนะครับจะเห็นว่าเนี่ยครับลดลงนะครับต่อเนื่องเลยนะค้รับแล้วก็ไตรมาส
โอ
ล่าสุดนะครับทั้งที่เป็นช่วงไตรมาสที่1
Net Profit พีคไอช่วง season ฤดูร้อน
โอ้ร้อนมากๆพี่ไม่กินน้ำเหรอครับปรากฏกำไรได้แค่ 62ล้าน
ค่ะ อ่า เออโหดอีก เออใช่ใช่ใช่
นะครับ นี่ขนาดมีแคมเปญอะไรครับพาเซเลบ
ไปเที่ยวญี่ปุ่นอะไรเงี้ย
ใช่พาไปนู่นนี่นั่น
ไปเต็มเลยแล้วคนกินไม่พาไม่เห็นพาไปสักคน
เออค่ะแต่เซเลบ
ก็แปลกๆดีพาแต่เซเลบไป
ต้นทุนจ่ายเซเลบไปมากกว่าคนซื้อเออ
ก็จ่ายเซเลบไปไม่ต้องมาจ่ายเรานะครับคือเราไม่ได้ไปครับก็ด่าได้นะครับผม นะครับกำไรเลยน้อยมากๆนะครับ62ล้านนะครับก็ดูทรงแล้วนะครับอิชิตัน
<laughs> ค่ะ ค่ะ อืม
แนวโน้มไม่ดีเลยนะครับไม่ดีเลยทั้งที่
อืม ทางด้านพื้นฐาน
ช่วงไตรมาสที่1เป็นช่วงที่พีคมากๆของเขานะครับ
อ่า ใช่ พื้นฐานเนาะ
หันมาดูนะครับหันมาดูตำแหน่งของดาวนะครับโอ้โหเหมือนไร้สาระนะครับ
ค่ะ เออ
ปรากฏว่าตัวของ
เออ
โออิชิก่อนนะครับโออิชินะครับโออิชิ
ค่ะอ่า
ตอนนี้นะครับในตัวของดาวอาทิตย์เนี่ยกำลังเข้าสู่เรือนที่10นะครับเข้าสู่เรือนที่10ในช่วงสัปดาห์หน้านะครับ
ค่ะ
หมายความว่าอะไรหมายความว่าจะมีเรื่องของ
โออิชิ
การแข่งขันครับ จะมีเรื่องของการเมืองเข้ามาเกี่ยวข้อง
อืม อืมมีการแข่งขัน
นะครับอาจจะมีเรื่องของอาจจะเรียกว่าใช้อำนาจหรืออิทธิพลเนี่ยเข้าไปเรียกว่าโจมตีนะครับคู่แข่งเฮ้ยถามว่า
การเมือง ค่ะ
อืม
ทำไมผมพูดแบบนี้นะครับโจมตีคู่แข่งพอดีเราเห็น
ดาวเห็นดวง
ดาวของอิชิตันมาแล้วนะครับอิชิตัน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 
อ๋อดาวอิชิตันนะ อ่ะไปดูดาวอิชิตันนะ ค่ะ
นะครับตัวของอิชิตันเนี่ยปรากฏว่านะครับปรากฏว่าเดี๋ยวขอ ลืมนะครับยังไม่ได้จดวันมาเดี๋ยวนะครับ
อ่า ค่ะค่ะ
24นะครับแล้วก็ปี
ค่ะ
นะครับ
อืม อ่าเทพดูให้พี่หน่อย
ไม่น่าเชื่อนะครับไม่น่าเชื่อนะครับไม่น่าเชื่อ
ค่ะ
ว่าตัวของ อิชิตันนะครับในช่วงนี้นะครับคล้ายๆกับตลาดหุ้นเลยนะครับดาวพฤหัสเนี่ยอยู่ในเรือนที่6นะครับหมายความว่าอะไรหมายความว่ากำลังมีในเรื่องของ
อืม ค่ะ
ปัญหาหนี้นะครับอาจจะเกี่ยวข้องกับศัตรูก็ได้
อืม อืมก็นี่ไงค่ะโออิชิ
นะครับ เนี่ยครับเนี่ยแหละครับเลยบอกว่าเฮ้ยไอตัวของอิชิตันเนี่ยตอนนี้กำลังถูกเจ้าสัวสั่งสอนอยู่หรือเปล่า
อ่
โอ้ขนาดนั้นเลย
ไม่แน่ไม่แน่
า
ไม่หรอกมั้งคนเรา
นะครับ เพราะ แหมพี่ก่อนหน้านี้เขาก็เคยอะไรครับหักกันมาอยู่
อืม นี่เทพรู้เรื่องเยอะจังเลยนะเทพเจาะลึกเชียวนะยา
อ่า
แหมเราก็อยู่วงการนี้มาพอสมควรนะครับเป็นเราเราก็ต้องบี้ถูกไหมครับเฮ้ย
เชิญ อ๋อเหรอ โอ้
หรือแน่เหรอยุ่งกับอัวใช่ไหมเฮ้ย
ใช่
อ๋อ
แหมเคยบริหารเป็นลูกน้อง
ขายให้อัว
แยกไปทำเองโอ้โหงี้ต้องจัดการทั้งหน่อยเนี่ยก็โดนมาต่อเนื่องเลยนะครับโดนมาต่อเนื่องเลยก็
อ๋อ อ๋ออ๋อ อ๋อค่ะค่ะอืมอืมอืม
ยังไม่พ้นครับ
ยังไม่พ้น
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 ยังไม่พ้นเคราะห์
วิบาก
ปัญหาไม่พ้น
ยังไม่พ้นวิบาก
ไม่
ปัญหา
ยังไม่พ้นวิบากนะครับน่าจะ
พ้นวิบาก
วิบาก
โดนอีกปีนึงเต็มๆนะครับแล้วค่อย
โดนอีกปีหนึ่ง
หันมาคุยกัน แล้วค่อยหันมาคุยกันในปีหน้า
ค่ะ
ซึ่งเป็นไปได้ว่าอาจจะบาดเจ็บทั้งคู่ก็ไม่แน่
โอ
อ่า
นะครั้บไม่แน่นะครับ
อ้าวแล้วพวกพี่จะซื้อหุ้นซื้ออะไรลงทุนกับเขายังไง
น้องแหม่มเชียร์โออิชิใช่ไหมครับเราก็อยู่โออิชิไปอิชิตันนะครับมีคนถามมาเยอะถามว่าทำไงดี
บาดเจ็บ เออเออใช่ดวงของเขาอะ
นะครับก็ยังไม่ดีจริงๆนะครับยังไม่ดีก็
อืม
ติดสูงมากๆมันออกไม่ไหวอะครับ
อืม
ออกไม่ไหวก็เดี๋ยวรอจังหวะของการเรียกว่าฟื้นสักหน่อยหนึ่งนะครับแล้วค่อยๆพยายามแกะแต่ไม่ซื้อเพิ่มแล้วกันนะครับเพราะว่า
อืม
ตัวเลขไม่ดีนะครับตัวเลขไม่ดีแล้วก็ ไม่น่าซื้อเพิ่มแล้วกันครับผม
ยังไม่ซื้อเพิ่ม
ไม่ดีเลยตัวเลขใช่ครับ
ส่วนเออิชิเออิชิ
โออิชินะครับโออิชิพอใช้ได้เพียงแต่ว่ารอให้จังหวะเนี่ยลงแรงๆน่าจะสวยกว่านะครับอ่ะแหมมันก็ดูแนวรับแนวต้านอีกอ่ะจัดไปนะครับโออิชินะครับตอนนี้โครงสร้างเนี่ยเป็นลักษณะของการขึ้นมาทดสอบบริเวณ140นะครับอาจจะมีถอย
อืม อืม อืม
นะครับอาจจะมีถอยนะครับเพราะว่า
อืม
ตรงเกิน120ขึ้นมาเนี่ย PE มันสูงไปนิดนึงนะครับถ้าสมมติว่าถอยมาสักประมาณ120เนี่ยน่าสนใจนะครับน่าสนใจเพราะนั้นโออิชินะครับจะซื้อดูตรง120ละกัน
อ๋อ อ๋อ อ่ะได้ค่ะ
นะครับตรง 140เนี่ยอาจจะเป็นแนวต้านนะครับถ้ายัง้ไม่ข้ามจริงๆเนี่ยยังไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ
โอ เจ้าสัวคงไม่ให้ใครซื้อหรอกเห็น bid offer ตัวละ500ช่องละ 500
ก็ <laughs> คือเจ้าสัวตอนนี้เขาไปดูแล property fund อยู่
อ่าใช
โอ
เขาไป่
ใช่
จัด้การตรงนั้น
80,000 ล้าน
ซื้อหมดเลย
ไอโออิชิเนี่ย
จิ้วจิ้วจิ๋วจิ๋ว
ไม่ใช่ ไม่อยู่ในสายตาไม่อยู่ในสายตา
ธุรกิจจิ๊บจิ๊บ
เดี๋ยวไว้ว่างๆค่อยมาเกานิ้วอะไรอย่างนี้เล่นๆ
โอ้
มัน
นะครับอันนี้
อะไร
คือเศษ
ใช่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 
เขาไปนู่นหมื่นแสนพันล้านอืมอันนี้แค่หลักร้อยล้านกำไร
มาดู ใช่เพราะนั้นตรงนี้เขายังไม่มองหรอกครับแต่ว่าตัวของอิชิตันนะครับเนี่ยยังราคายัง
อ่าโอเค ค่ะ
โอ้โห
ทำ new low ต่อเนื่องนะครับแล้วก็ยังไม่มีทรายเลยนะครับเคย
ทำไมมันลงมาอย่างนั้น
อืม
พยายามจะดีดนะครับตรงประมาณแถวๆ10
อืมอืม
บาทแต่ดีดไม่ไหวจริงๆนะครับแล้วก็ตอนนี้ทำ
อ่าอ่า
new low ใหม่ volume บางละนะครับอาจจะมีฟื้นแต่ว่าขึ้นมาเนี่ยเกิน10 บาทยากจริงๆครับผม
โอ้เกิน 10 บาท
อืม
ยากมากใช่ครับเพราะนั้นใครที่เคยถัวไปก่อนหน้านี้ตรง10
ยาก ว้าย
บาทเนี่ยเวลา rebound มาใกล้ๆ10 บาทเราก็ขายตรงนั้นไปแล้วเก็บเงินเอาไว้ดีกว่าครับผม
อืมอ่ะได้ได้นั่นก็เป็นสองตัวที่พูดถึงนะฮะที่แหม่มเห็นว่าโออิชิที่เขาก็จะเปลี่ยนทีมบริหาร
ครับ ใช่
ใช่ค่ะ
ด้วยใช่ไหมคะอ่ะเป็นใครมาจากไหนคะ
ใช่ค่ะ ตอนนี้เป็นคุณนงนุชนะคะบูรณเศรษฐกุลนะคะก็มารับตำแหน่งโออิชิเมื่อวันที่
ค่ะ
9 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะคะ
อ่า
ก็แต่งตั้งคุณนงนุชนะคะให้ดำรงตำแหน่งกรรมการผู้จัดการบริษัทโออิชิกรุ๊ปจำกัดนะคะแทนคุณมารุตนะคะ
ค่ะ
บูรณเศรษฐกุลซึ่งย้ายกลับไปเป็นผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่ของไทยเบเวอเรจเหมือนเดิมค่ะ
ค่ะ อืม
ดูประวัติคุณนงนุชสักนิดหนึ่งนะคะสำเร็จการศึกษาปริญญาตรีนิเทศศาสตร์เกียรตินิยมอันดับหนึ่งนะคะเหรียญทองจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
ค่ะค่ะ โอ้ เก่งเนาะเกียรตินิยมเหรียญอีก
ปริญญาโทนะคะบริหารธุรกิจ MBA จาก Cleveland State University อเมริกา
โอ้โห
นะคะ มี
มีวันเดือนปีเกิดไหมครับ
โอ้ไม่มีเลยพี่
<laughs> เออแหม่มไปแถลงข่าวไปหามาให้
เดี๋ยวไปหาให้นะ
โอ
เลยดิ
้
ได้ได้
ยเผื่อแบบ
เผื่อนะเก่งเนาะเออแล้วไงเหรียญทอง
เก่งมากๆเก่งมากๆ
ใช่
นิเทศศาสตร์
ประสบการณ์ด้านธุรกิจอาหาร
มาจากไหนนะครับ
26 ปีพี่
โ
อ๋อมีประวัติเลย
ใช่ร่วมงานกับคอเกตปามาลีฟแล้วก็ยำเรสตอรองนะคะ
ห
โอ้ เจ้าสัวได้คนแบบ
อยู่แบรนด์ใหญ่มา
เนี่ยสวยมาก
เก่งๆนะ อ๋อนี่เหรอชื่ออะไรนะคะ
โอ้โห
คุณนงนุชบูรณเศรษฐกุล
อันนี้คุณนงนศนะครับไม่
เป็น
นะคะ
ได้คำนวณครับ
ใครมาจากเป็นใครเป็นญาติใครปะ
<laughs> เขาเป็นญาติหรือเขาเป็น
บูรณะนามสกุล
ภรรยาคุณมารุตหรือเปล่าไม่แน่ใจนามสกุลเดียวกันนะ
อ๋อน่าจะ
อ๋อหรือ
อ้าววันหลังก็ไปสืบเสาะก็เห็นไปแถลงข่าวเดี๋ยวเจอเขาก็ถามเขาหน่อยก็แล้วกัน
ได้
เขาบอกว่าเคยทำอยู่ไทยเบเวอเรจมานานแล้วใช่ไหม
ใช่เคยอยู่ไทยเบเวอเรจมา
อ๋อเป็นลูกหม้อ
ค่ะ
อ๋อนี่มาดูโออิชิ
อ๋อก็ดีนะได้โปรโมทขึ้น
ใช่แล้วก็สลับตำแหน่งกันกับคุณมารุตก็ไปอยู่ไทยเบเวอเรจเหมือนเดิม
อืม
แล้วเขาก็มาอยู่
อ๋อดีนะ
โออิชิ
ที่ธุรกิจของเจ้าสัวเจริญนะเท่าที่ประวัติที่ข้อมูลย้อนหลังนะฮะ
ครับพี่
ที่พี่พอจะมีข้อมูลนะก็คือเขาจะเลี้ยงดูคนนะฮะก็คือจากรุ่นพ่อสู่รุ่นลูกอะไรอย่างเงี้ยเหมือนกับราชการเลยแล้วก็ที่สำคัญที่สุดเขาก็จะได้คนที่มีความเชี่ยวชาญ มากๆเลย
คือมีเงินซื้ออะพี่
โว้ย
มีเงินซื้อคนเก่งอะพี่
ได้
พูดเองนะ
เขาเรียกว่ามีผลตอบแทนที่คุ้มค่า
<laughs> พี่เหรอ
ใช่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 
จำไม่ได้เลยนายพลอ่ะ
อ่า
ตำรวจนะอะไรอย่างเงี้ย
อันนั้นก็
เขาก็ให้เกี่ยวข้องแต่ไปดูนะเขาจะมีฟลอร์ของเขาเลยที่ว่าผู้บริหารที่เกษียณแล้วอะพวกกูรูพวกผู้ใหญ่อาวุโสนะฮะเขาก็จะมีเงินเดือนให้มีผลตอบแทนให้อยู่กับเขาได้เลยนะ
ใช่
สังกัดแต่ละกระทร
เขาอยู่กันนานนะพี่บอร์ดเขานี่
ว
ครับ
คือนานจริง
งคลังนี่จะได้ไปเยอะเลย
โอ้กระทรวงมันได้อยู่แล้วครับกระทรวงการคลังได้อยู่แล้วครับพี่นะครับผม
ใช่ใช่ จะได้คนจากกระทรวงนะเข้าไปเป็นที่ปรึกษา
ได้อยู่แล้วครับพี่ ครับครับครับเราก็
นั่นแหละ ค่ะ
ครับผมพูดมากไม่ได้พูดมากไม่ได้
พี่ต้องมีที่ปรึกษาพี่ก็เลยต้องให้เทพคำนวณนี่แหละช่วย
ใช่ ครับผม
พี่ยังไม่ได้เป็นหมื่นเป็นแสนพันล้าน
เอ้า ก่อนหมดเวลาขอแป๊บหนึ่ง
ๆได้ได้
ขอถึงไหนแล้วเดี๋ยววันนี้ฮะ
คุย คุยเอิร์ธหน่อยคุยเอิร์ธ
โอ้
คนเอาทานคนเอาทาน
ไม่เอิร์ธต้องไปตอนเที่ยงครึ่งเดี๋ยวพี่ให้เวลาคุณละวันนี้
เอาเหรอได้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 อ่ะโอเค เหรอครับโอ้เที่ยงครึ่งเหรอครับได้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 
เที่ยง จบเที่ยงถึงเที่ยงครึ่งอะ
โอเคโอเค
เดี๋ยวไปต่อเอิร์ธกับเทพคำนวณเดี๋ยวเขาเล่าให้ฟังพอเดี๋ยวเวลาหมดเดี๋ยวเราก็ต้องเข้า FM 97 กันก่อนนะฮะ
ค่ะ
คือดีคือดี
เดี๋ยวเราไปเล่าเรื่องเราว่าไงอะใครที่ตามอยาก
คือดีคือดี
follow เรื่องเอิร์ธต่อว่ามีอะไรบ้างนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วทำไมต้องพูดเพราะเราอยู่ในวงการนี้เข้าใจปะ
คือมันเป็นโอกาสไหม
เราก็ต้องคุยต้องพูดนะฮะ
ราคาที่มันลงมานะครับผม
อะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้ว่ามีความเสี่ยงอะไรเงี้ยแต่ว่าต้องบอกว่าตลาดหุ้นตลาดเก็งกำไรนะฮะมันก็ต้องเสี่ยงได้เสี่ยงเสีย
ใช่
แต่ถามว่าไม่ต้องเสี่ยงอะไรเลยก็คือไปฝากเงิน
โห
อืม
เก็บภาษีด้วยนะครับพี่ขนาดตราสารหนี้ทำเป็นเล่นไปเดี๋ยวนี้
โอ้ยมัน 7-8 แสนล้านก็เก็บเท่ากับดอกเบี้ยออมทรัพย์สมควรพี่เห็นด้วย
อ้าวเลยอ๋อจะได้ไหลมาโอเคโอเคจะได้ไหลมาตลาดหุ้นอาจจะได้ไหลมาตลาดหุ้นโอเคโอเคโอเค
แหมจะมาเอาประโยชน์จากประเทศชาติของพี่ได้อย่างไร เงินจะได้เข้ามาตลาดหุ้นดูหน้าตาพี่ม่อน
อ่ะได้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  โอ้โห
จริงจังจริงจัง
ได้ตั้ง 7-8 แสนล้านไปอ่ะ
ครับโอเคโอเค
กองทุนอ่ะที่ทางด้านประเด็นตอนนี้ทางด้านกระทรวงการคลังนะฮะตราสารหนี้ที่ผลตอบแทนเฉลี่ย
ได้ได้ได้ครับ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  ครับ
ประมาณเท่ากับดอกเบี้ยออมทรัพย์น่ะนักทุนแต่ไม่ต้องจ่ายภาษีไงแต่พวกเราอ่ะที่ฝากเงินต้องจ่ายภาษีดอกเบี้ยออมทรัพย์นะฮะเวลาเราได้ดอกเบี้ยมานะฮะก็เลยเป็นแนวทางเพื่อที่จะได้เก็บดอกเบี้ยจากตราสารหนี้คนชอบเอาเงินไปพักเป็นหมื่นเป็นแสนล้านไง
ใช่
ก็จะได้ได้แป๊บหนึ่งเมาอ้อยเมามัน ก็เห็นด้วยประเด็นนี้แต่ประเด็นเรื่องมาจะมาเก็บเรื่องภาษีหุ้นคงไม่เกิดหรอกเพราะว่าจริงๆแล้วมันก็ไม่แฟร์ขาดทุนจ่ายให้เราไหมล่ะ
ใช่ ไม่จ่ายด้วย
แต่ถ้ากำไรจะมาเก็บภาษีบ้าไปแล้วท่านรัฐมนตรีคงไม่คิดนะฮะ อ่ะ
คิดแต่ไม่กล้าหรือเปล่าพี่
<laughs> คิดอ่ะก้าวสิก็ดิมันไม่ยุติธรรมกับพวกเรานักลงทุนนะ พี่ม่อนคนหนึ่งต่อต้าน <laughs>
เดี๋ยวเขาหลังไม่มา
ได้เดี๋ยวเราพักสักครู่นะคะนักลงทุนเดี๋ยวไปเจอกันที่ FM 97 กันนะคะช่วงนี้เราคุณอังสุมาแล้วก็เทพคำนวณนะคะต้องลานักลงทุนไปเพียงแค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
สวัสดีครับ